ดี๋ยวชื่อแม่
กินออก
ยืมเงินนะ
อะไรนะ
เอาชื่อแม่ยืมเงินโครงการนะ
ไม่ได้
ได้
ไม่เป้ยกลับตอนไหนนี่พร้อมกันปะเนี่ย
พ่อแม่นี่แหละ
เอา มีอึงเขาแม่จับรางวัลเขาดีมากใครได้เขาไม่ให้สละสิทธิ์เขาจะโทรหาบอกว่าได้รางวัล
กลับก่อน ของเราไม่ดีหรอ
ของเราสละสิทธิ์ไงใครไม่อยู่ไง
ของเราตัดสิทธิ์อย่างเดียว
มาค่ะมา
ใครไม่อยู่ตัดสิทธิ์ไง
หอยค่ะหอย
แล้วแม่เลยครับพี่เปิ้ล
เจอกันมีอะไรให้ช่วยบอกเด้
มาลูกมา
เอาเลยค่ะ
ออ้างช่วยได้
ถ้ามีสัญญาให้คุณเมย์ก่อน
เดี๋ยวเสนอพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวจะได้ถาม
เออยังไงบอก หนังสือสอบหนังสือเชิญเข้าระบบอยู่
ช่วยช่วยทำเอง
ฮะ
ให้พี่เป้ยให้พี่เป้ยช่วยทำเบรกเลย
มีป้าเป้ยก็ มีพี่เป้ยก็อุ่นใจเราไม่ต้องกลัวหรอก
เออ
ดิวแล้วดิวพี่เป้ยแล้ว
จะมาตองยาน
นี่หาข้าว
ดิวพี่เป้ยจัดเบรกกับหาข้าวแล้ว
แล้วก็ เราจะถามแกพวกนี้
มีพี่เป้ยแล้วอุ่นใจ
เวลา
แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะต้องเบิกเงิน
พี่เราจะไปซื้อหมูมาผัดกะเพราเองพี่ผมผัดเป็นนะ
นอ
ไม่เบิกก็สอบแต่ว่าบอกก็กลัวแม่อยู่
แล้วมาหุงข้าวแต่บ้านพี่เนาะ
ทำไหม
เสียเวลาใด เสียเวลาไปผัด เห็นมาไป4 โมงเช้าคุณติ
วันก่อนไง ใช่เราผัดไว้ไงเราสนุก ตอนเช้ามาก็หุงข้าว ข้าวเที่ยงเนาะ
เหรอ
เสร็จแล้ว เสร็จ แม่หนูไปกินส้มตำกับน้องนะ
จ้า เธอมากินของฉันไปน้ำฉันไป
บอ ใช้ซิมดู
น่ะเห็นบ่หยิบเอา
ไม่ใช่ตัวใหญ่มากเลยนะ
หนึ่งตัวฉันชิมดู
อืม
เอาปะ
ไม่เอา
เอาไปเลย
มันลาวกูไหมแม่
หยิบไป ฮะ
มันข้าวบอ
โอ้ย มันจะข้าวเต็มของแซ่บไหม อ่ะใส่เอา
ใส่อะไรบ้าง
จ้ะ แต่ว่าปากมันสิหลุมบ่เพียงมันคือหลากใหญ่แท้
ก็จะลีลาเวอร์ แล้วเพื่อนก็ไปลอง
ไหนกิน
เฮ้ยมีแม่มันมีโปรพอดีปะวะวันนี้เท่าไหร่20ไม่มีวะ มีเมื่อวานนี้
มันทวงแต่ฉันคนเดียวเหรอบอกก่อนไม่ทวงคนอื่นเหรอ
บักต่อไหน
มันทวงหนีแต่ฉันคนเดียวตี
เออไม่ทวงหนูหรอทวงแม่หนูก็บอกอยู่เลยแม่
ฉันไม่ให้ได้อุ่นมันอยู่
หรือว่ามีแล้วหรือเปล่าหนูไม่ได้อ่านไลน์เลย
เธออ่านได้ของแม่
ร้อนเวอร์
กินคำหนึ่งเลยเหรอคำหนึ่งเลยเหรอแม่
อืม
แม่กินยังไงอ่ะแม่กินคำหรือว่าคำเดียวเลย อุ้ยมันไปอยู่ทะเลเลยเหรอ
อือหือ
เลย
แต่อยู่ทะเลก็ไม่ได้กินแบบนี้นะ
อร่อย
รอแม่
อืม
อุ้ยน้ำลายฉันแตก
เขาเพิ่งเอามาจากสุราษฎร์เมื่อเช้านะ
เนี่ย
เฮ้ย
อืม
เขาจับเมื่อคืน
อืม
สดเกิน
อืมอืมอืม
ใช่อันนี้เยอะๆเนาะ
ใส่ชีสด้วยเหรอทำไมยืดอะ
น้ำลาย
ใส่ชีสอะ
อืม
จะไปกินตรงไหน
อร่อยฮะ
จะไปกินตรงไหน
ไปด้วยปะ
บ่
ดองแดงดองแดง
ดองแดง ป้าแต่หมายความว่ามหาลัยเขาแม่เนาะ
เธอก็พา
ดองแดงคุณน่ะ
เธอก็พา
จำคน
จอมพล
ไปกินไปร้านดีๆหน่อยไปร้านไหนก็แบบ
มันมีเหรอดองแดงจอมพลน่ะไม่มี
พลาดตลอด
อะไรนะแม่
อ๋อร้าน
ไม่ศึกษาข้อมูลในการจะพา
เทสเหรอ
คนต่างจังหวัดไปกินอะไรไม่มีเทสไม่มีอะไรเลย
เมื่อวานนี่ไงที่ไปมากินนี่มาเลยเหรอ
ลองไม่ได้สักเพลง
อืม แล้วน้องหน้าถอดสีเวอร์
พี่เป้ยเจอพี่ไม้
เออลืมเล่าให้ฟังเจอพี่ใหม่
เจอพี่ไม้
เจออยู่ที่ไหน
พ่อเห็นหน้าพี่ไม้เสร็จปุ๊บลูกจังใดถ่ายรูปเลยค่ะ
ตกใจ เออลืมส่งให้แม่เป้ยดู
อันดับแรกถ่ายรูปเลยค่ะ
พี่เป้ยรู้ยัง
เจอที่ไหน
ยังไม่รายงานแม่เลย
ทำไมเหรอ
เจอพี่ไม้เลยถ่ายรูปว่าขอถ่ายรูปไปพี่เป้ยดูหน่อยนะคะเรื่องสิ
ยิ้มบสัน
ยิ้มยิ้มหวานหำแข็ง
อ่า
เข้ากล้อง
เข้ากล้องเลยนะคะ
เอาไม่เป็นไร ไอ้มาร์คก็สิถึกบอก
บอยค่ะ
ถือแล้วแป๊บนึง
ไม่เป็นไรค่ะ
มาไหนมาสารกลางเหรอ
เจอที่ไหนพี่ฮอต
เจอโอท็อป
โอทอป
มาทุกวันเลย
มาซื้อขนม
เพื่อนบอกว่าวันนี้วันสุดท้าย
วันไหนก็เห็นมาตลอดนะ วันนั้นที่หนูไปกับไอ้แจงก็เห็นเดินดุ้มดุ้มดุ้มไป
มาซื้อขนมให้ปุ๊กกี้หรือเปล่า
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
อะไรหรอ
เลยเหรอแม่
ข่าวใหม่หรอ
ข่าวใหม่อัปเดตล่าสุดหรือยังนี่ เอ๊ะกุญแจรถอยู่ แม่ไปแล้วนะถ้าจะลีลาแล้วอันนั้นอุ้ยก็ไปรอแล้ว
ไปไป
ไม่รู้อุ้ยไหน
ชื่ออะไรนะ
อุ้งอิง
อุ้งยิงเอออุ้งยิง
สวัสดีค่ะ
แม่เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย วันนี้เหนื่อยเหนื่อยเพราะพูดทั้งวันเดี๋ยว